บีภูมิในเกมที่มีชื่อว่า World War นั่นเองนะครับผม คือเกมเนี้ยถ้าสมมุติใครไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปของผมได้เนาะ EP 1แต่ว่าผมไม่มีตัวไอด้านขวาบนเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะโอเคซึ่งก็คือเกมนี้มันจะเป็นเกมแนวเกี่ยวกับสงครามโลกพวกเราจะต้องชนะให้ได้และมันจะมีหลายแบบมาก เช่นอะไรมีภูมิ เช่นแบบ
แบบ มีหลายแบบนะครับ มี team deathmatch ยึดจุดมีเท่านั้นฟรีทั้งหมดการแข่งขัน ทางอาวุธและก็ระเบิดครับ
อ่ะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะปะเริ่มได้แต่วันนี้จะมาเล่นอะไรโหมดอะไร
หมดระเบิด
โอเคปะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ เดี๋ยวผมเตรียมเริ่มเกมกับมี่ภูมิเดี๋ยวเนาะโอเคโอ้ยเครื่องจะดับ โอเคเริ่มได้ ตอนนี้ผมก็ได้เริ่มแล้วนะครับผม โอ้มันมีแค่แบบนี้แบบเดียวเหรอมีภูมิ
ใช่มันแบบเช่นแบบเดียว
อ๋อโอเค มันก็ถือว่าแบบ
เพราะว่าในโลกความเป็นจริงมันอาจ จะมีแบบนี้แค่แบบเดียวในที่เป็นวางระเบิดในโลกความจริงเนาะ
ใช่ ใช่
สมัยก่อน
โอ้ย แต่ว่าถ้าความเป็นจริงแล้วมันน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่การวางระเบิดมันก็ไม่ใช่สิ่งดีสำหรับ พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรสำหรับคนธรรมดามันไม่ใช่สิ่งดีเลยเนาะมีภูมิ
ใช่
เพราะเดี๋ยวมันระเบิดตัวเองตายก่อนแล้วมันก็ไม่ถูกกฎหมายด้วยระเบิด
ต้องป้องกันต่อ
ป้องกันตัว ป้องกันตัวในยามฉุกเฉินอย่างเช่นอยู่ดีๆมันมีคนถือปืนมินิกันมา ก็ปาระเบิดไปแบบนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้แนะนำเนาะโอ้ยผมเกือบตายผมเกือบตายผมเกือบตาย อีหูผมเกือบตายเอ้ย ตายโอ้โหเกือบตาย โอ้ฉีดยารัว
ผมยังไม่ได้ทำ
เกือบตุ้ย โอเค โอเคฝ่ายเป็นสัมพันธมิตรนะครับผมถ้าใครยังไม่รู้สัมพันธมิตรคืออะไรผมจะอธิบายให้คือในสงครามโลกครั้งที่สองมันจะมีสองฝ่ายก็คืออักษะกับสัมพันธมิตรสัมพันธมิตรก็คือจะเป็นระหว่างชาติโซเวียต
ชนะเร็วมากเลย
สหรัฐอเมริกา และก็แถวแถว ทางตอนใต้ใช่
เสร็จ
แถวทางตอนใต้ตรงทางตอนใต้ยุโรปก็เช่นพวกตรงแถวแถวแอฟริกาเนาะอ่ะฮะ ซึ่งฝ่ายสัมพันธส่วนฝ่ายอักษาก็จะมีประเทศที่เป็นฝ่ายอักษาก็คือนาซีเยอรมนีนั่นเอง ใช่ ฝ่ายอักษะ
แล้วก็อะไรนะ
นาซี
นี่
อิตาลีไม่ใช่นะ อิตาลีเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรใช่ปะ เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าร่วมกันประท้วงนาซี แต่ตอนแรกเขาอยู่ฝ่ายอักษาแต่ย้ายไปอยู่สัมพันธมิตรเนาะ ผมก็ไม่รู้ ผมก็จำอีกประเทศหนึ่งไม่ได้เนาะ ฝ่ายอักษะมีสามอันเหรอ
ใช่
ฝ่ายอักษะจะมีสามฝ่าย โอ้อีกประเทศหนึ่งสวิตเซอร์แลนด์ ใช่ปะ โอ้ยศัตรูอย่างเยอะทุกคน ผมจะตายแล้ว ผมใช้ยาด่วนๆอู้ศัตรูในบ้านก็มา เออตายตายตาย ผมจะตาย ผมตาย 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 เอะ
มี ฝากความหวังให้กับนายนะ
นายเพื่อนคนสุดท้าย บนโลกใบนี้ โอ้ ไม่
เย้ ที่เหลือไม่ได้
อาฮือ ผมไม่ใช้ M1 คาร์บอนเหมือนเดิมนะ อ่ะเนาะเนาะถูกแล้วเนาะคือผมใช้ M1 คาร์บอนแต่ว่าผมอัปเกรด ผมใส่ scope ที่ดีที่สุดมาเนาะ เป็น scope เล็งไกลมาก
เครื่องผมแหละ
เครื่องผมก็ lag เหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าเครื่องผม lag กดไลค์ให้ผมนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าเครื่องมีภูมิก็ lag เหมือนกัน ก็คอมเมนต์มานะครับผม ถ้าคุณคิดว่าเครื่องผม lag กับเครื่องมีภูมิ lag ให้กด sub นะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมปาระเบิดไม่โดนและผมโดนสกัดตาย เออผมปาระเบิดโดนเพื่อนตัวเอง เอ้ย ผมปาระเบิดโดนในนั่น และตอนนี้ผมตุ๋ยเยะ ผมต้องมาดูสองทีมนี้ก่อนนะครับ โอ้ไม่นะ ใครตายน่ะนะ ตอนนี้ความหวังคือเพื่อนคนนี้คือคนสุดท้ายนะครับ เขามีเกราะ หุ้ม หนามากๆ มันมีคนใช้ปืนไฟ
ใช่เพื่อน
นะเพื่อน โอเค ไม่เป็นไร สงครามนี้ไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับผมความจริงมันก็ไม่เกี่ยวหรอก มันก็เกี่ยวกับว่า ใครชนะใครแพ้ แต่ว่ามันเป็นคำที่เขาพูดกันเนาะ ก็มาพูด ตามเนาะ คือผมคิดว่าส่วนใหญ่เขาจะมาตรงจุด B เพราะมันไม่ค่อยมีใครใส่ใจจุด B เนาะ แล้วเขาก็ยิงผม ผมก็เลยต้องยิงเขา ปั้ง โอเค จุด B มีจุด B มีระวังมีภูมิจุด B มีหนึ่งอุ้ยไม่ใช่มีหนึ่งอะเป็นล้านถ้าใครคิดว่าเครื่องผมกระตุก ให้กดไลค์มาด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครคิดว่าเครื่องมีภูมิกระตุกให้กด subscribe ผมไม่รู้ว่าผมเสียเปรียบตรงเครื่องกระตุกเปล่าแต่ถ้าใครคิดว่าเครื่องผมกระตุกให้กดไลค์เนาะ ส่วนถ้าเครื่องมีภูมิกระตุกให้กด
โปรดติดตาม
โปรดติดตามชมตอน
ชมตอน 6